ชื่อเบียร์คนขาย คนชื่อเบียร์
หันมาพี่
สู้ๆ เออ สู้
เลขนี้ไปซื้อแบบที่ไหนครับ
ที่บ้านน้องที่บ้าน
ซื้อแถวบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
นึกไม่ได้ไปซื้อตามงานบุญตามอะไรเนาะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเป็นรถเล่มาขายใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นรถเล่แถวบ้าน
รู้จักคนที่ขายไหมครับ
รู้จัก
อ๋อรู้จักด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
บ้านเดียวกัน
ก็ไม่
รู้สึกยังไงครับ กับการถูกรางวัลในครั้งนี้
ก็ดีใจอะค่ะ แม่ก็จะได้สบายด้วย
ดิ้น
อ๋อ
แต่ก็จะทำงานต่อแล้วครับไม่ออกงาน
ครับ
ก็ทำ
อ๋อยังไม่ออกนะครับ
ทำตัวปกติ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เคยทำบุญก็ทำ
หลัง
ต่อไป
หลังจากรับเงิน 12 ล้านนี้ คิดว่าจะไปเที่ยวหรือไปที่ไหนไหมครับ
ไม่ไปครับ
อ๋อเก็บตัวอยู่นะครับ
จะต่อเติมบ้านก่อน
โอเคทำบ้านนะครับ
เติมที่อยู่ก่อน
ดีใจใช่ไหมครับในครั้งนี้
ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
ฝันอะไรไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ได้ฝันหรอกค่ะ
ครับเห็นลอตเตอรี่มาก็ชอบก็เลยจับ
เป็นเลขบ้านหรือเลขอะไรหรือเปล่า
ไม่ก็ถามน้องว่าหนูมีผีน้อยไหมเพราะว่าเคยถูกกับน้องอ่ะ ผีน้อยไงก็เลย น้องก็เลยพี่เนี่ยมีใบเนี่ยมีสองใบเอาไหมใจเราก็เลขไม่สวยเลยเราก็เลย เออเอาก็เอาเผื่อได้รางวัล
ครับ